ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม UX Senpai นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด solo rank นะครับโหมดจัดอันดับ solo rank เล่นวันละเกมเนาะ ก็ skill ตัวละครผมที่เอาไปก็จะมีทัตสึยะฮายาโตะฟอร์ดและก็ลูน่า ส่วนสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นเดกิเหมือนเดิม แล้วก็มี เป็นร้านค้านั่นเองเนาะ ก็จะเป็นยังไงก็เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะ <laughs> ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยเนาะ ก็ชมคลิปอยู่แล้วได้หวะ <laughs> ก็ไปชมในเกมกันได้เลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็โอเคนะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในแผนที่ทะเลทรายนั่นเองเนาะ โอ้โห คนโดดอย่างเยอะนะครับ ผมว่าผมน่าจะไปลงตรงนี้แล้วกัน คนน่าจะไม่มีคนนะ <laughs> ลงขอบขอบแมปเหมือนเดิมนะ เราสายเก็บแต้มเนาะ เล่นวันละเกมเอง ไม่ได้เล่นเยอะ ไปลงตรงค่ายทหารนี่แหละ เราค่อย ไปฟาร์ม เฮ้ย โดดไวไปเปล่าจะถึงไหม น่าจะถึงนะ ตรงเขาวงกตเหมือนจะมีตัวโดดนะ เราแต่ก็เราก็ระวังนะ เราฟาร์มตรงนี้เราก็แคมป์ตรงนี้แหละ น่าจะไม่มีตัวลงกับเรา เฮ้ย มีหนึ่งตัวทุกคน น่าจะอยู่บนหัวผมนี่ไง จังวันนี้ผมเห็นปืนละ แต่ว่าเป็นคา98เขาอยู่ข้างใน เขาได้ลูกซองทุกคน อะไรวะ ไม่ตายวะ <laughs> ได้คิวมาหนึ่งตัว เฮ้ย เราได้คิวมาหนึ่งคน จากไอตัวเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเราพันยาก่อนเลยละกัน เมื่อกี้ทำไมเป้ามันไม่ค่อยล็อกวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมปรับปุ่มมาเลย อ่ะ ก็เหมือนเดิมนี่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนี่ นะ จังหวะนี้เราก็ตามไปก่อนนะ กระสุนสไนก็ทิ้งเลย เดี๋ยวเราค่อยเข้าวงนะ วงอยู่ใกล้นิดเดียวเอง ไอ้ปืนตัวนี้มันน่าจะดีด ได้หมวก2มา ด้านบนมีเกาะ เอ้ย มีเหรียญ ลูกซองเหรอ ที่สโคป 4 AK เราเล่น AK ดีกว่า ทาก้อน ผมว่าผมเล่นลูกซองดีไหม ซองดีกว่า ตรงนี้มีซ่อมเกาะด้วย สวย เมื่อกี้ด้านหน้าตรงไอ้ เขาวงกตมันมีตัวลงเนาะ โอเคสวยเลย อยากได้เกาะ3มีเหรียญพอดี หมวก3มา โอ้โหพอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปแคมป์ตรงบนป้อมนี้แล้วกันเนาะ ป้อมด้านหน้าเรา น่าจะอยู่ในวงนะ เดี๋ยวเราค่อยไปบวกวงสุดท้ายเนาะ ด้านล่างมีคนเปิดไอ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ปิดป่า บนนี้เหมือนตอนแรกมันมีคนลงเนาะ เราระวังไว้ก่อน วงแรกก็เหลือ 21 คนเราก็ได้1คิว <laughs> เมื่อกี้เล่นเออเนาะ เหลือ 20 คนแล้ว คลังสินค้าปลดล็อกแล้ว อ๋อ ยังไม่มีคน อันนี้นี่ว่า ไหน วงก็อยู่ไกลนี่ โอ้โห วงอยู่ไกลเลย จังหวะนี้ต้อง ผมว่าผมต้องขับรถไปแล้ว ผมว่าผมต้องขับรถไปแล้วเนาะ เกมเนี้ย ไม่ได้เอา skill ขับรถมาด้วย เราขับรถไปเลย เพราะว่าวงนี่อยู่โคตรไกล ตอนนี้มันก็ต้องกุญแจเปิดเอาของแล้ว วงนี่อยู่อย่างไกลเดี๋ยวตายหมอกอีกไม่เอา ขี้เกียจวิ่ง จืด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  เราว่าเราไปเล่นตรงไหนดีวะ เล่นบนนี้ไหม เรามีปืนยิงสลิงอยู่ เฮ้ย แล้วมีศพด้วย แล้วทำไมมีศพบนนี้ด้วย เฮ้ย มีตัวข้างล่าง แล้วสองตัวด้วย เฮ้ย โดนยิงตาย จังหวะนี้ยังไงครับ เปิด กด skill ปืนมา ตุ้มตุ้มโดนสุ <laughs> โอ้โห เรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือ 11 คน คนนี้ก็คิวไปแล้ว2ตัวเนาะ ลูกซองเวล3จังหวะนี้วงบีบต้อง บีบเข้าวง จังหวะนี้เข้าตู้ซื้ออะไรนะ น่าจะซื้อยานะเมื่อกี้ หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ แล้วจังหวะนี้จะไปที่ AirDrop หรือเปล่า เหมือนเขาจะไปที่ airdrop แล้วตอนนี้ก็เหลือ10คนเป็นที่เรียบร้อย ยิงขึ้นตรงไหนดีนะ ปืนสลิงก็ดีนะ น่าจะขึ้นไปเล่นบนหอคอยนี่หรือเปล่า แล้วมีคนเปิดโดรนแล้ว แล้วโดนยิงจากข้างหลังครับ เจ็บนะ <laughs> เมื่อกี้เกือบตายเลย แล้วเหมือนเขาจะยังไม่เห็นตัว น่าจะอยู่ด้านบนเหมือนกันหรือเปล่า ฟาร์มาสเวล3เนาะ เข้า skill ตัวอะไรมาบ้าง เหมือนก็ใส่ลูน่ามาเหมือนกัน แล้วก็มี เฮ้ย เหมือนเห็นเขาเห็นตัวเปล่า เห็นตัวแวบๆนั่นไง จังหวะนี้โดนยิง โดนฮุกเข้าหัวไปนัดละ10นัดละ23ไอตัวเมื่อกี้น่าจะมีไอ อะไรนะ หมวกนะ วัดใส่หมวกอะ จังหวะนี้เปิด อ๋อ เหมือนมีคนขึ้นมานะ จังหวะนี้โดดลง บอกอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วครับ จังหวะนี้ <laughs> จุกนะ ผมก็ได้อันดับที่13ไป ก็บวกที่30เนาะ โอ้ยตกครับตก จังหวะนี้เหมือนมีตัวข้างล่าง ยิงไป7ตายนะ จังหวะนี้ก็เหลือ6คนกับวงนิดเดียว เก็บไป3ครับ กดไลค์ให้ไปก่อน มาดูครับ คุณแบ็คเกอร์นี่โหดนะเนี่ย จังหวะนี้เหมือนมันมีตัวอยู่ด้านบนนั่นนะ เขาต้องลงมาเล่นข้างล่างเนาะ เหลือ6คน แล้วจังหวะนี้เหลือ5คน ยิง โอ้โห เจ็บนะ เจ็บมากตัวนั้นนะ จังหวะนี้ตรง airdrop เอา โดน <laughs> จะตั้งไอ้บอลไปกดโดนยิง แล้วเรียบร้อยครับ เป็นของอย่ามาเก่ง <laughs> เป็นไงอ่ะ แค่ชื่อก็ตึงแล้วครับทุกคน อย่ามาเก่งอ่ะ ยิงได้1ตัวด้วย เป็นไงอ่ะ แค่ชื่อก็ตึงแล้ว ยืนเก็บของแบบโกโก้เนี่ย ไม่มีประตงประติบอะไรหรอกกับเขาหรอก แล้วจังหวะนี้โดนยิงยังไม่รู้ตัว สเต็ปบาร์นี้อ้าวจังหวะนี้เหลือ 1-1 นะครับสเต็ปบาร์นี้ก็คิวไป8คนเนาะมาดูอีกคนหนึ่งว่าใครจะได้ที่หนึ่ง อีกตัวหนึ่งนี่จะอยู่ตรงไหนก่อน อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านบนนู่นหรือเปล่า แล้ววงเหมือนจะอยู่ข้างหน้านี่เอง เขาจะลงไปเก็บของเปล่า นี่ไงลงมาจริงด้วย เรามาดูฉากหนึ่งหนึ่งกันนะครับทุกคน กดไลค์ให้ไปก่อน <laughs> มา สเต็ปบาร์นี้ยังไงครับ เจอแล้วครับเจอแล้วด้านหน้าตั้งไอวอโดนยิงมาตั้งไอวอสวน แล้วก็ปาระเบิดครับโยนอัดระเบิดครับผม เอาดิเอาดิ ระเบิด20กว่าลูกได้มั้ง โดนสวนมา โดนสวนครับทุกคนโอ้โห ยังมีระเบิดอีกอะ ปาไม่ถึงเนาะ จังหวะนี้ยังไงครับจะดันลงมาเล่นหรือเปล่า ใครจะได้ที่หนึ่งโยนระเบิดไป โดนไป51เนาะ จังหวะนี้โดนหัวแตกครับโอ้โห กดไลค์ให้ไปเลยนะครับ ก็บวกมา30คะแนนขึ้นไป แพลทินัม3แล้วเย้ ก็บวกมา30นะ สำหรับวันนี้ และเม็ดก็395ก็ ยิงไม่เยอะเท่าไหร่รักษา131เนาะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกันด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับขอ5ไลค์ก็พอเนาะไม่ได้ขอเยอะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย